สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของกระทงลอยนะคะ มาขั้นแรก ก็คือการเตรียมหุ่นของกระทงวันนี้ใช้ผักตบชวานะคะเวลานั้นแล้วเนี่ยเราก็ตัดเป็นท่อนๆนะคะประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะจากนั้นก็นำมามัดเป็นก้อนๆลักษณะแบบนี้นะคะประมาณ5ก้อนนะคะ เมื่อเราได้5ก้อนแล้วเนี่ยเราก็ใช้หนังยางนะคะ เป็นตัวรัด นะคะอย่างนี้ รัดใส่ลงไป ปรับให้เป็นลักษณะวงกลมนะคะ ส่วนตรงที่เป็นรูนี้นะคะเราก็ใช้วิธีการค่อยๆเอาผักตบชวาแทรกนะคะแทรกลงไปในทุกส่วน ในลักษณะนี้นะคะแทรกให้แน่นนะคะด้านข้างก็เช่นเดียวกันก็แทรกผักตบชวา นะคะ เมื่อเราได้หุ่นลักษณะนี้แล้วนะคะเราก็มาปาดที่ด้านล่างก่อนด้านก้นก่อนนะคะปาดให้มนเล็กน้อยนะคะ นะคะลักษณะนี้นะสำหรับก้น ส่วนด้านบนนะคะตัดให้เสมอกันนะคะปาดให้เสมอกันก่อน มันจะมีส่วนที่มันมี ส่วนที่มันเกินออกมาหรือมันไม่เสมอกันนะคะปาดให้เสมอกัน จากนั้นก็เมื่อปาดเสมอกันแล้วนะคะเราก็ มา เกาลบเหลี่ยมนะคะเกาลบเหลี่ยมตรงด้านข้างตรงนี้ นิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาที่กลีบลงพุ่มลงมาแล้วเนี่ยจะได้สวยงาม หมุนให้ได้ลักษณะนี้นะคะ พอขั้นแรกของการทำกระทงนะคะก็มาพีทตัวใบตองเข้าหุ่นก่อนนะคะโดยฉีกใบตองกว้าง5เซนยาว8เซนนะคะพับทบครึ่งนะคะแล้วก็แปะ พับลงไปนะคะลงมาที่ครึ่งของตัวกระทงนะคะลงมาที่ครึ่งของตัวกระทง ปักกระทงหนีบไว้นะคะทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ ชิ้นที่2ก็พับด้านบนเล็กนิดนึงนะคะด้านล่าง ก็แปะลงมานะคะในลักษณะนี้ ดึงใบตองให้แนบนะคะดึงให้แนบนะคะก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะแต่ละชิ้น ก็เราก็จับพีชโดยรอบนะคะ ตัวหุ่นใบตองนะคะพีชด้านบนและด้านข้างด้านล่างไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องนะคะเพราะเดี๋ยวกลีบเราจะลงมาด้านล่างนะคะเมื่อเราได้หุ่นใบตองเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มพับกลีบ การเวกติดนะคะโดยเราใช้ใบทางหมากแดงนะคะสำหรับที่จะพับนะคะ เวลาพับกลีบนะคะพับเฉียง ในลักษณะนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งพับตลบ นะคะให้เท่ากัน นะ ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็พับกลีบตรงนี้ ตั้งลงมาเราก็จะเห็นสีแดงๆของตรงนี้นะคะเนี่ย เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาแล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ได้ในลักษณะนี้สามเหลี่ยมพับลงมาตั้งฉากนะคะในลักษณะนี้ แล้วก็นำมาติด กลีบกระเวกไปโดยรอบนะคะต่อไปก็เราก็จะขึ้นกลีบชั้นที่2นะคะพับลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็พับลงมาตรงๆแล้วก็ติดสอบวางกับชั้นแรกนะคะ ตอนนี้เราก็ติดสอบวางชั้นที่2โดยรอบแล้วนะคะต่อมาก็จะเริ่มชั้นที่3นะคะก็พับในลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ติดสว่างกับชั้นที่2นะ ค่อยๆให้กลีบค่อยๆลงมาทีละน้อยนะคะ เราก็ติดกลีบโดยรอบนะรอบละ16กลีบนะคะ จากนั้นก็คือติดสว่างลงมาจนถึงชั้นล่างสุดชั้นที่16นะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาปิดก้นกระทงด้านนี้นะคะ หาอะไรมาวางแล้วก็เอาตัวกระทงวางนะคะ แล้วก็ตัดแบบใบตอง ตัดวงกลมเท่ากับตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะปิด ตัวก้นกระทงนะคะซ้อนใบตองประมาณ4ชั้นนะคะ ตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็แปะ ที่ก้นกระทง จากนั้นใช้ตะปูหมุดปัก ยึดได้เลยนะคะ ทีนี้ก็มาแต่งดอกไม้ด้านในนะคะ ก็ใช้เตรียมดอกรักเสียบกับก้านไม้กัดนะคะ แล้วก็ปัก เวลาปักก็คือปักจากปาก กระทงไปก่อนนะคะ โดยรอบ ด้านในก็ปักด้วยดอกรักนะคะ จนเต็มดอกกระทงแทนเกสรดอกบัวค่ะนะคะ ต่อไปก็จะมาทำตัวธูปกับเทียนที่จะปักลงไปได้ด้านในนะคะ เอาไม้กลัดพันกับฟลาเทปนะคะ แล้วก็มาพันกับเทียนนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะปักลงไปในตัวกระทงได้นะคะ เนี่ย เวลาพันก็ใช้ลักษณะสามง่ามแบบนี้นะคะ เนี่ยพันให้แน่น นะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะเอากลีบกล้วยไม้มามัดใส่เข้าไป ค่ะกลีบกล้วยไม้มัดนะคะ วางลงไปแล้วก็ใช้ด้ายสีเขียวพัน กลีบกล้วยไม้ที่มีตามบ้านดอกกล้วยไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราสามารถหาได้นะคะ เพราะว่าใช้แค่นิดหน่อย ไม่ได้ใช้เยอะนะคะสำหรับที่จะ แต่งตัวเทียนให้ดู สวยงาม ตัวทั้งธูปทั้งเทียนนะคะ เราก็พันด้วยดอกกลีบกล้วยไม้นะคะ หลังจากนั้นก็ พันด้วยฟอราเทปปิด รอยได้นะคะ ให้เรียบร้อยตรงนี้นะคะ ด้านล่างนี่ตัด ไม้ก้านธูปเฉียงๆนะคะ แล้วก็ ปักลงไปตรงกลางกระทงนะคะ อาจจะดึงดอกไม้ขึ้นมาสักหนึ่งดอก นะคะ เพื่อให้ ตัวนี้ปักลงไปได้1 ถึง 2 ดอกเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นว่า เทียนนะคะอยู่ต่ำกว่าธูปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกระทงกลีบ การเวกนะคะ จากใบหมากผู้หมากเมียค่ะ